หน้าบ้านก็เต็มแล้วไก่ มีคอกอยู่เด้ หากเอามาไว้หน้าบ้าน อันนี้ลูกเจี๊ยบ แมว แมวอัศจรรย์ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์ ตัวนี้ก็สัญญากับมันไว้ว่าสิบ่ฆ่า มันตัวน้อย ไปต่อบ่ได้ โอ้ย เปียกเบิดแล้วโทรศัพท์ ถ่ายมั่วๆ เด้อครับ มื้อนี้เมาเหล้า เอิ้ง เมาเหล้า ไปไล่หนูมา ว่าหนู ถ่ายบ่โดนดอก อันนี้ก็ไก่เซิง ทีเด็ด หากกินไข่ เลยบ่สานต่อ เบอร์แข่งนี่สุดยอด แต่ว่าหากกินไข่ ไอ้โตไก่เซิงตัวอยู่หั่น สานต่อบ่ได้ เมื่อย ขี้คร้านเบิ่ง เอ้า กินส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ เมาเหล้า ไล่หนู เดี๋ยวสิเอาคลิปจับหนูให้เบิ่ง หนูกัดพร้อม <laughs> ปานเซียน เฮ็ดคือเซียนเด้อ แต่ว่าหนูกัด มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เมาเหล้า นี่ก็เมาธรรมดา เมาแฮง เข้าไปหยังล่ะพญาเอ้ย แฮงยังตัวเดียวมึงไง ตอดมันนั่นน่ะมันจั่งออกมา เอาไว้นี่ละพอละ อันนี้ก็บ่เก่งปานใด อึบกินกะเสียดาย ไก่น้อยนี่เอาไว้ในคอกบ่ได้ แมวอัศจรรย์ เอาไว้หน้าบ้านจั่งยังเนี่ย มันจักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้โป่งมื้อเช้านี่ หกคือกัน